เอามือออก สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน
โอ้ย คันหัวก็พอคันหัว ว่าอันแรกละสิอาบน้ำ ก็พอลงไป อีแม่พาบักอัน แค่ป้าอูดแขวน้ำลุงแน่ โอ้ย ลุงอยู่เฮือนบ่ดี ป้าก็เขามาต่อยมันนี่อยู่บ้าน
กวดที่สองเลยพี่น้อง กวดน้ำมันแตกมันบ่ได้
โอ้
สิได้ให้บ่เด้
โอ้
ขาดเพิ่นบ่ได้หรอก
ของมันอันนี้
ต้องไปขวดแล้วหาขวดเนี่ยต้องเลยเนี่ย
เอาก็บ่ได้อันให้เขาลงไปถือเอาจ้า
สองผัวเมียพากันจับกวดเฮ็ด พาหลานชายมาอุดแข้ว เออ เนี่ยอุดเอาก็ลุกแค่นึง
อ้าว คือบอกว่า
น้ำ ขวดน้ำ
โอ้ ตีแห้งก็มันตก มันจะมาขูดขาดเป็นข้อเป็นมือ
เอาต้มอีก
ความร้อนเนาะ ความร้อนต้องออก ต้องออกไว้
ปัดคอปฏิปัวอีกจ้ะ
แน่ ตกเลยแตกเลย
แน่
แน่ ออกไปได้แตกเลย ดังตบมันยัง ออกก่อนนะ พอตีเนี่ย ตีเขาไปต้มเนาะ มันความร้อนมันดันใส่กับน้ำเลย
มันออกแต่ดากมันบ่บัดนี้
เออ ออกแต่ดากแล้ว
บ่
เลยต้มยังใส่ในหม้อนะบัดนี้
ต้มไม้
<laughs> เด้ปูได้แล้วเด้นะ เดี๋ยวจะน้อยปูก็ได้ให้บ่นะให้แล้ว
หำอมเด้อ อย่านอน อย่านอน ลุกลุกมันสิหลับ ลุกลุกมันสิหลับนะ ให้ปู่พาผ้าแดงๆก่อน ลุกมันสิหลับ
ลุกเด้อ
นอนบ่
ห่วยนอนมันก็หลับ มันก็บ่เช้าแล้วเฮ้ย สบายดีพี่น้อง
มากับลุก แม่พี่น้อง
ลุกลุก อย่าหลับได้
เออ นั่นเด้ปู่กำลังนั่งถ่า นั่งถ่า
อย่าชุกมัน อย่าบ้ายมันลูก อย่าบ้ายมัน
ลูกชายเจ็บ
มาเลยบางครั้งก็อม อมอันนั้นนี่นะ อมขวดนะ
อ่ะ อ้าปากให้ป้าลุงเบิ่งดู หันหน้ามา เห็นบ่พี่น้อง แข้ว
อมแล้วก็มาพ่น บักหำก็ได้
มาใส่ผู้พี่น้อง ความแข้วแมงของ น้อง แทน เท่าไรเล่ม อ่ะ เบิ่ง ก้มลงอีก ก้มลงอีก ก้มลงนี่ ก้มลงนี่ เห็นบ่พี่น้อง อ่ะ เบิ่งอีก ให้ป้าลุงเบิ่ง พี่น้อง เห็นบ่ เบิดสองข้างพี่ ข้างหนึ่ง มันกำลังสิเบิดแหละ ทุญาป้าลุงนะแม่ลูก พาลูกชายมาอุดแข้วพี่น้อง มาดาดแข้ว
เจ็บแล้ว
เจ็บแล้วเออนั่นแหละพ่วมเจ็บนี่แหละปู่ว่ะย่าว่าพ่วมเจ็บแล้วแม่พยามันออก
ถ้าความเจ็บมันพวกมันไข่ ใหญ่เขาอย่างว่าเศร้าไว้มันพอดีมัน
อืม
อ้าปากที่บลบปากขวดตะกี้เขาตัวเขาอูดกูเก่งมันแก่ขั้น ปากที่บลบไปปากขวดแล้วมันจะว่าเราจะได้จับง่าถึงจะงับลง
เฮาห้ากันแน่นั่นแหละกินข้าวก็บ่ได้อ้าแห้งก็บ่ได้
พักเข่าใส่ ล้อนี่น้อยๆเขาไปป่อนคอยป่อนเขา
เออปากก็จนบิด อืม
ที่เขาก็เป็น นั่นก็เนี่ย ทำเขาก็ปากก็ลม
เด็กน้อยก็มาอูดติย่า
บ่
มีแต่ผู้ใหญ่บ่
เขาบ่ได้ บ่ได้
ในบ้านนี่มีแต่ผู้ใหญ่นี่แหละ
เจ
บ่ได้บอกเขา
็บ
บ่ได้เขาเจ็บเขาบ่
บอกแล้วคน
ได้ว่า
เจ็บ
ใกล้โต
คนตัวเองที่จับ
คนใกล้เลยอยากว่าก็ยังเขาบ่เชื่อ
อืม
เออ คือไงแหละแล้วอยากว่าอยากเราบ่เชื่อก็เลยยา
แม่นอนออกมาทางไหน
คนใกล้เฮา ใครเจ็บ
ออกมาในปากมาค้ำน่ะแล้วถ้าเบิ่งกว่าเดี๋ยวมันจะออกมาติดกวด
ใครเจ็บก็มา โลด
ออกมาน้ำหมองมันเจ็บหั่นแหละนอนกัน
บอกนะว่ามันเจ็บแน่นอนก็ถ้าเบิ่งกว่า เออเจ็บเจ็บนั่นเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่
ให้ปูเขาผ่าก่อน เขาผ่าแดงก่อน
ให้ปูฝนเผาผ่าแดงๆถ้าแม่ก็เศร้าน้ำปูนะพี่น้องเอ้ย น้องแทนก็มาเศร้าน้ำปูคือเก่า
สารกระแตก็ยัง
ชะม้อยชะม้อย ชะม้อยเว้า เราได้ขี้เผึ่งมาส่งมักใหญ่
อืม
แต่เฮาชื่อคนได้ผัดเอาเทียน
หาย
เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เอาคือ เฮ็ดบ่ได้เอา
มาแล้ว เงียบแล้วนะ
กงโก้ใส่
ลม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  อะไรโอ้
หำ
ลมสั่ง
สุดท้ายน้องแทนหอดบอูดแขวซ้ำพี่น้องเอ้ย ย่านว่าซะ ก็เลยมาซื้อยา มาซื้อยาพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อหอยมีแห้งหรือบ่ ก็เดี๋ยวไปซื้อหอยมีแห้ง
<laughs>
เออ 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 โอ้ โอ้ โอ้ย
เป็นว่าใส่สินแต่แท้แล้ว กันนักแห้งอยู่ได้เดียวนี่
เออ พอไปที่หมาโพอยู่
เกือบแล้ว
บ่ได้เกือบแล้วกันถึงขันปานนั่นแหละ ถึงฉันป้าน่ะเฮาว่าไปหมดแล้ว
พ่อได้น้องเลย
หึ
พ่ออยู่ได้เนาะ
โอ้ยบ่พออยู่แล้ว
เบิ่งคักแล้วมันบอก ถ้าก็มาจากปากซอง
ใช้เป็นแพงหรือใช้เป็นเม็ด
ขายเป็นเม็ดแต่ส่วนมันบ่ได้มีเป็นแผงเด้อ
เป็นเม็ดก็เอาซอง
เป็นเม็ดเนาะ
เม็ดลาไปไหน
มันหาเลาะ มันหาเลาะ
ใส่บาตรใส่เพได้เบิด ยาน่ะ
สุดท้ายมาซื้อยา
โอ้ยมันแพงไทย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เอื้อยฮะเป็นได้ทั้งหมอคนเป็นได้ทั้งหมอหมานะเนาะ
ได้เบิดทุกบาททุกสตางค์ มาแบบใด ได้เบิด หมอหมา
คอยร้อยน่ะเศร้าเลยบ่เนี่ย
จะเฮิงไม่ได้มันบ่ได้เจ็บ
บ่
หมอแพงนะ
ใส่ยานี่
ใส่แล้วเจ็บไปแล้วกูก็เอาอันนี้ได้ใส่มันอูดมันบ่อูด
อู้ใส่มันเป็นอยู่ซ้ำกระเซ้า
เพราะมันบ่ได้คมนี่แบบว่าแจ๊ะแจ๊ะแล้วก็ยัดใส่
แกะ น่ะงัวบักล้านน่ะเขามามันได้สิแตกขึ้นบ่ยัง
เขานี่ใส่อีก
นี่ มีอาหารแล้วกับข้าวนี่นางเลย อย่าปึกหลาย
โอ้ยเขาให้2,000ก็เอากว่า
โอ้ยก็ให้เอื้อย2,000นี่แหละเอื้อยเป็นบ้าปัน ประสาทป้านนี่แหละ จะมือได้สิไปซีมหาโพธิ์ กันไปมื้อนั้นเราบอกน้องหน่อยเด้อ
ไปนำบ่ล่ะ
บ่
สิไปส่ง
น้องสิไปส่ง
บ่ โอ้ยตายละบาดนี้ มีผู้นำน้ำส่งน้ำยาก็ดีเด้อ ให้ก็ไปผู้เดียวมาก